คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P P E แหลก แถวนี้มีอะไรกินบ้างไหมฮะ
จะไปรู้ไหมล่ะไม่ใช่คนแถวนี้
ไอ้แป๊บมึงรู้ป่ะเนี่ย พี่เล็กรู้บ้างป่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ถิ่น
พี่ไม่เอาไอ้ตรงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ไอแอปอะไรอ่ะที่พี่เคยใช้อ่ะอีทิโก้อะไรน่ะ
อ๋ออ๋อที่มันหา search แถวนี้ได้เหรอ
เออที่มันเวลาเรากดเข้าไปมันจะมีให้หาว่าร้านแถวนี้มีกี่ร้านส่วนลดเท่าไหร่น่ะ
อ๋อไอ้ที่มัน search ไล่รอบๆตัวได้ว่ามีรถอะไรบ้างอะเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ต้นต้นเปิดอีทิโก้ให้ผมหน่อย
อ่ะดูซิ
เจอร้านโดมิโนพิซซ่าสาขาซีคอนบางแค
เขามีกี่สาขา
มีหลายสาขา
อยากกินพิซซ่าพอดีเลย
มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอน
กี่โมง
อะ
สิบโมง
ลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
มึงกดจองเดี๋ยวนี้เลยนี่มันเก้าโมงสี่สิบห้าแล้ว
เอา จำไว้บ้างแอปแบบเนี้ยเป็นสายกินเนี่ยจำไว้ด้วยช่วยได้เยอะ
ถึงแล้วพี่ ทำไมโดมิโนพิซซ่ามันอยู่ข้างนอกวะ เข้ามา
โดมิโนพิซซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่เคยมากินป่ะ
ไม่เคยครับ
ครับ เออมึงเอาที่จองให้เขาให้ดูสิให้เขาดู
แอปอีทิโก้นะ
เออ
ค่ะ
ครับผม
เป็นจองไว้ตอนกี่โมงคะ
น่าเยอะ สิบโมงครึ่งครับ
จองไว้ตอนสิบโมงครึ่งครับหกท่าน
สิบโมงครึ่งนะคะ ค่ะ เป็นลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
หน้าแม่งเยอะ
ครับผม
เด็ด
ถ้าหน้าแนะนำนะคะจะมีในหมวด
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
deluxe จะเป็นบาร์บีคิวพาราไดซ์ Hawaiian ส่วนพรีเมียมที่ลูกค้าจะสั่งบ่อยๆ จะมี spicy chicken แต่มันจะออกเผ็ดๆหน่อยนะคะ
ฮะ
Meat Lover นี่คือเด็กจะทานได้
อ๋อ
Meat Lover pepperoni
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าซีฟู้ดก็คือจะแล้วแต่พอๆกันแล้วแต่ว่าทานเผ็ดไม่เผ็ด
ซีฟู้ด ทำไมหน้ามันเยอะจังวะ มันมีไซส์ไหนบ้าง
เป็น half มีเป็นไซส์ เจ็ดนิ้วเก้านิ้วแล้วก็สิบสองนิ้ว
โอ้สิบสองนิ้วเลย
ค่ะ สิบสองนิ้วก็คือจะเป็น cut แปดชิ้นนะคะ
ได้ได้เอาแบบเป็น
ค่ะ
half half นะครับ
ค่ะ
เอามาทุกหน้าเลยเอาเป็น
อย่างละคู่นะคะ
อย่างละ half อย่างละ half เลย
ได้ค่ะ
แล้วก็เอา เอาแป้งมันมันมีแป้งกี่แบบมั้ง
มันจะมีเป็นบางกรอบหนานุ่มค่ะแล้วก็จะมีเป็นแป้งชีสระเบิด
อือฮึ
ส่วนแป้งชีสระเบิดจะมีแค่ไซส์กลางอย่างเดียว
เอางี้ให้เขาจัดให้ดีกว่า
ได้ค่ะ
เออจัดให้ผมเลยคือเอาเป็น ปนกันมาเลยมีทั้งบางกรอบทั้งหนานุ่มทั้งไอชีสระเบิดอะไรเนี่ยฮะเอามาเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ทำหน้าไม่ได้ทำอย่างนี้ ซ้ำ
เฮ้ยทำไมถ่ายรูปดูดีจังวะ
คนหล่อก็อย่างนี้
เอ้ยจริงนะ เฮ้ยกูสั่งจริงเหรอ
โมโหหลายดอกแล้ววันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
เออย้อนกลับไปดูไหม
อีทิโก้ช่วยครับผม
ใช่เมื่อกี้พี่ต้นบอกว่า
จองให้เท่าไหร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือวันนี้พี่พีชกินเท่าไหร่ก็ตามมาลดไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โหแบน
หน้าแรกอันนี้นะที่พี่กำลังจะรับประทานเนี่ยก็คือ
อันไหน
Extravaganza กับ Tuna Island
อันไหนเอ็นนี้ extravaganza เหรอ
ไอ้ที่มีอะไรอะดำๆเนี่ยคือเอ็กต้าเออมะกอก
มะกอก อืม
Extravaganza แล้วก็ทางขวาเนี่ย
แล้วอันนี้ที่เป็นทูน่าไอแลนด์
Tuna Island อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ตอนสั่งพี่ได้บอกเขาไหมว่าต้องกี่ถาดอ่ะ
พี่บอกว่าเอามาทุกหน้าเลย
กินให้ครบทุกหน้า
อืม
เออ
ได้รู้ได้รู้ทูน่าไอแลนด์
ทูน่า island ก็จะมี Thousand Island ซอส มอสซาเรลล่าชีสทูน่า
อืม อืม
green capsicum
นะ
พริกหยวก
อืม
พริกหยวกเขียว
ที่จองเมื่อกี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชัวร์นะอีทิโก้ลด
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นะมึงอย่ากดผิดนะ
โอเค
อืม
เออไปแล้ว
ปกติแล้วเวลาแป๊กกินพิซซ่าแป๊กชอบกิน แป้งแบบไหน
กินแป้งแบบไหนก็ได้ที่ผมไม่ต้องออกตังเอง
จบนะ
เฉียบ
จำไว้อย่าไปถามนะไอ้พีทจำมันไว้ อืม
ผมชอบกินแป้งบาง
บางบาง
เนี่ยอย่างนี้แหละผมชอบ
ชอบกินบางกรอบพี่เล็กอะพี่เล็กชอบกินอะไร
ใช่ใช่ ถามกูเหมือนจะให้กูกินใช่พี่เล็กชอบกินอาหารไทยพี่เล็กไม่ค่อยชอบกินอาหารฝรั่ง
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นคนฝรั่งอะได้ วันนี้เราคงไม่ challenge จับเวลาหรอกเนาะ ให้พี่กินแบบมีความสุขบ้างเนาะ
อืม
อืมจะ challenge อะไรกันทุกเทป เฮ้ยเผลอแป๊บเดียวหมดแล้ว โอ้โห
ถ้าบอกอะไรกินพิซซ่าพี่เป็นคนชอบกินซอสไทยไฟแลนด์อยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าถามพี่อะพี่ชอบเป็นกินพวกซีฟู้ด
เอ
อ่าเนี้ยทางพี่
อ เดี๋ยวมาลุ้นกล่องต่อไปว่าจะเป็นซีฟู้ดหรือเปล่า
อือหือ
ซีฟู้ดฮาวายเอียน
จริงเหรอ
หน้าเหมือนกันเลยแต่ว่าต่างกันที่ซอสพี่ก็ต้องลองดูกากบาทอันนั้นน่าจะเป็น ทูน่ามาโย
แต่ไอเรื่องตังอะไม่กลัวเพราะมันมีส่วนลดอยู่
นี่เพราะว่าพี่สั่งถาดสิบสองนิ้วทุกถาดเลยอ่ะ
มันเยอะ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 
อืม
อันนี้อะไรทูน่ามาโย
อืม
อืม
ทูน่ามาโยส่วนประกอบมันก็ที่มีเขามีในเมนูที่เขาเขียนไว้นะ
อืม
ซอสพิซซ่ามอสซาเรลล่าชีสทูน่า
อืม อืม
พริกหยวกข้าวโพดแล้วก็มายองเนส
หนานุ่มเขาแป้งโอเคเลย ถ้าการกินต้องกินเยอะๆพี่ว่ากินบางกรอบจะดีกว่า
ไม่ตัดผมมาใหม่เหรอพี่
หืมจับมานานแล้วสักพักแล้วอืม
เหรอ อ๋อ
ยังไงที่ทะเลก็เข้ากับพิซซ่า
ครับ อ๋อฝั่งนู้นจะมีพริกหยวกอันนั้นซีฟู้ดมาเนีย
ใช่อันนี้ซีฟู้ดมาเนี่ยแต่เนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็น Hawaiian
ลองดูอาจจะเป็นซีฟู้ดไอแลนด์ก็ได้
เดี๋ยวดูซีฟู้ดอะไรคือเป็นซอส Thousand ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ซีฟู้ดไทย
อ่าเป็น Thousand ใช่ป่ะ
ใช่
เออแสดงว่าเมื่อกี้เป็น Hawaiian
จะบอกอยู่ว่าทำไมถึงรู้ก็บอกแล้วว่าเป็นคนชอบซอส
ทำไม
Thousand Island
อ่าลิ้นพี่นี่รสสัมผัส Thousand Island นี่เฉียบมาก
ผมกินแล้วผมแบบไม่ค่อยพูด
อ่า
จะบอกเลยว่ามันเป็นหน้าโปรดของผม
อ๋อหน้าโปรด
มันเป็นซีฟู้ดอยู่แล้วก็มีซอส Thousand Island ด้วยฮะ
อ๋อ ครับ
นี่ฮะ มันจะมีรสแบบเปรี้ยวหวานความเข้ากันของเนื้อซีฟู้ดกับซอส Thousand Island อ่ะ
อื
อืมผมว่าอันนี้เด็ด
ม
อร่อยมาก นี่เป็น spicy sauce
อืม
แต่ spicy sauce เขาไม่เผ็ดมากนะโอเคซีฟู้ดมาเนีย
ครับ
จะหอมอาริกาโน
เรียบร้อย
ถ้าถามว่าผมชอบอะไรผมชอบหน้าที่เป็นหน้าซีฟู้ดนะฮะ
อ่ะครับ
แล้วก็เป็นซอส Thousand Island
อืม
ถ้านี้ส่วนตัวผมนะ
ลูกค้าก็เริ่มเข้านิดหน่อยแหละ
หมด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  หาเลย
เท่ากับพี่พีทกินไปยี่สิบสี่ชิ้นแล้วนะอ่าอ่าลองเปิดมาให้ดูหน่อย
เนี่ยครับ
Vegetarian Paradise
Vegetarian Paradise กับ
อ่า
Ultimate Pepperoni
เออ
พี่เป็นคนชอบกินเปปเปอโรนี
เปปเปอโรนี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนคล้ายๆคล้ายๆแฮม แพ็คแต่อันเนี้ยมันเป็นแป้งที่แพ็คชอบนะบางกรอบ อืม อืมอืม อืม
อันนี้หิวหรืออะไรกินเร็วขนาดนี้
กล่องที่สี่ที่ละแปดแปดสี่ สามสอง
สามสิบสองชิ้น
อันนี้ฮาวายเอียน
บาร์บีคิวพาราไดซ์
อันนี้แป๊กชอบเนี่ยฮาวายเอียนใช่ไหม
ใช่ผมชอบกินฮาวายเอียนที่สุดแล้ว
ซอสบาร์บีคิวอร่อยดี
เออ เอ๊ น่ารักมากเลย นี่นะ สามสิบเก้ามุกที่ฮาที่สุดพี่พีครับ
ว่าไงครับผม
รู้ไหมใครเป็นพ่อของพลอยเชอร์มาน
ใครครับผม
ตอบหนุ่มกรรชัยเพราะกรรชัยกำเนิดพลอยแฮม
กำเนิดพลอยเฮ่
เล่นอะไรแค่พี่พีทขำก็พอใจแล้ว
เอาหมดเลย
เป็น meat lover ใช่มีเปปเปอโรนี่แฮมแล้วก็หมู
อืม
ไส้กรอก ส่วนข้างล่างนั่นจะเป็น
อืม
Spicy Chicken Twist อันที่พี่ถืออยู่ก็คือ Spicy Chicken Twist
อันนี้เผ็ดสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดอ่ะน่าจะชอบรสนี้
อ่า
คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้พวกชีสนะ
ครับ
ผมก็แนะนำนะครับแป้งชีสระเบิดสุดยอด มา
คนฟังคนดูเขาไม่อยากฟังหรอก
หมดแล้วฮะหมดแล้วฮะ โอ้ยยังไม่ฮะ ไอ้แป๊กมึงจำได้ป่ะครั้งที่แล้วอะ ที่พี่บอกอะแอป Eatigo ไงที่บอกพี่บอกให้ไปชวนเพื่อนยิ่งชวนยิ่งได้อะแป๊กรู้จักพี่อย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
แล้วพี่บอกไอ้แป๊กไปโหลด Eatigo มาใช้เด้แล้วแป๊กก็ใช้โค้ดพี่ก็ได้โค้ดพีทอีทไปกินร้านที่แป๊กจองอะแป๊กได้ร้อยคะแนนแล้ว
แล้วเอาไปทำอะไรร้อยคะแนน
ก็เอาไปแลกดิเท่ากับร้อยบาทนะแป๊กสมัครในแอป Eatigo ใช่ป่ะแป๊กก็ใช้โค้ดของแป๊กเองก็ได้แป๊กก็แนะนำพี่เล็กต่อไปแนะนำไอ้บีมอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
เขาก็จะได้หนึ่งร้อยคะแนนแล้วแป๊กก็ได้เหมือนกัน
ผมก็ได้หนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกัน
เออเอาไปเอาไปแลกได้เหมือนกัน
โอเค
แค่นั้นเองง่ายๆ
โอ้โหคำใหญ่จังวะ ไม่ใช่นี่รอจนหิวแล้ว เนี่ยหกที่อ่ะเหลือให้เท่านี้กูก็ดีใจแล้ว ว้ายกินแต่พิซซ่าอดกินไก่ว้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วทุกคน
วันนี้ผมก็กินโดมิโนพิซซ่าไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด ห้า สี่ สิบ สี่สิบกับอีกสิบสองชิ้น อันนี้ถัดกลาง
ห้าสิบสองชิ้น
ห้าสิบสองชิ้น
โอ้
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากนิดนึงนะฮะโดมิโนพิซซ่ามีอยู่หลายสาขาเลยจริงๆอร่อยนะฮะลองเลือกดูชอบอะไรหน้าไหนก็ไปลองทานดูนะครับผมจะบอกว่าสุดยอดเลยนะฮะแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับแอป Eatigo คือใครที่ยังไม่รู้นะครับเพียงแค่โหลดแอป Eatigo นะฮะแล้วใช้โค้ด พีท อีท แล้วไปทานคุณจะได้เลยครับหนึ่งร้อยคะแนนสามารถเอาไปแลกของได้หนึ่งร้อยบาทนะครับแทนเงินสดได้เลยนะครับแต่ผมจะเข้าไปดูในแอปเลยมันจะมีที่เขาร่วมรายการให้ใช้อยู่เยอะเลยนะครับลองเข้าไปดูที่แอป Eatigo ได้นะครับผมคุ้มจริงๆลองดูนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะหมดกี่บาทไปไปดูกันดีกว่า
ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทค่ะ
เฮ้ยโกหกปะ
จริงค่ะ
ราคานี้มันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทยังไม่รวมแวต เท่ากับราคานี่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Eatigo ใช่
ใช่ค่ะ
สามพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท
เชดคิดเลขเร็วอ่ะ สุดยอดเลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงป่ะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ไงคะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ
ลดลดครึ่งหนึ่ง
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทรวมแวตมือนี้ผมจ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท
โอ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด
้
บาท
ที่พี่กินไปทั้งหมดเมื่อกี้นะ
ไอ้ตะเกียบที่อยู่บนโต๊ะ
ลดเยอะว่ะ
ลองไปโหลดมาดูครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนแล้วอย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กด Subscribe พีทอีทแหลกทาง Channel Facebook YouTube แล้วก็เข้าไป follow ไอ Instagram ที่ พีท underscore eat underscore แหลกกันด้วยอย่าลืมนะครับผมฝากด้วยไปแล้ว จะตัก แหลกแหลก พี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 อีแหลก แหลกแหลก